สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิว อ่าช้าง เอ้ย ไม่ใช่สิ รีวิววัวกับควายวิ่งแข่งกันนะคะ เพราะว่าจากที่รีวิวมาเนี่ย ควายกับวัวนี่วิ่งเร็วมากๆเลย จะลองเอามาวิ่งใน วงกลมฮูลาฮูปดูนะ อ่า ควายไปก่อนเลย นี่วิ่งเร็วจริงๆเลยนะคะ อ้าว วัวตามไปติดๆเลยดีกว่า จะวิ่งทันกันไหมเนี่ย วิ่งเร็วกันทั้งสองตัวเลย อ่า ดูเหมือนวัวจะวิ่งไปทันควายแล้วนะ จะทันไหมนะ ดูน่าจะไม่ทันแล้วแหละ เหมือนวิ่งเร็วทั้งสองตัว อาจจะวิ่งเร็วเท่าๆกันเลย อ่า เอาช้างไปวิ่งเล่นด้วยดีกว่า ช้างไปเลย เอาไดโนเสาร์ไปวิ่งด้วย นี่ไดโนเสาร์เดินช้านะ ดูสิ วัววิ่งเร็วจนชนช้างแบบ ให้วัวพักบ้าง วิ่งไหนละ ช้างไปวิ่งกับไดโนเสาร์ดีกว่า มีไดโนเสาร์ตัวเล็กด้วย เอาเลยยังมีตัวอะไรอีกนะ เอากอริลลาไปด้วยดีกว่า ไปเลย โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย